ถ้าหากพูดถึงลูกชิ้นทอดครับคงไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้ครับผมไจแอ้นลูกชิ้นระเบิดครับ ร้อยอาชีพพลิกฝันวันนี้ครับเทปจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเจาะลึกพูดคุยกับคุณหน่องครับผมผู้คิดค้นและก่อตั้งแบรนด์ไจแอ้นลูกชิ้นระเบิดครับที่เปิดสาขาได้มากถึง 2,500 สาขา และส่งออกได้มากถึง 6 ตันครับผม เขาทำยังไงให้แบรนด์เติบโตได้มั่นคงได้ขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปพูดคุยกับพี่หน่องกันครับ พี่หน่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ อันนี้ก็คือรูปแบบของตู้แฟรนไชส์
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ที่ได้รับความนิยมสูงสุดไหมเอ่ยอันนี้
ใช่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับที่เหมาะสำหรับลงในปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆคือตัวนี้มันจะ
ครับ ครับผม
กันแดดกันฝนนะครับ
กันแดดกันฝน
มีหลังคาเหมือนบ้านเลยอุปกรณ์ครบชุดพร้อมขายครับ
โอ้แบบนี้เลยใหญ่มากนะเอาจริงๆด้านในใหญ่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ถ้าแบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 49,900 ครับ
49,900 บาท
ใช่ครับ
เอามา 50,000 บาทพอ100 พอ 100 5 บาท
<laughs> ครับ แต่ว่าเรามีอุปกรณ์ครบอุปกรณ์ไฟฟ้าแถมมีลูกชิ้นแถมให้ขายหมดก็เกือบหมื่นแล้วครับ
ครบหมดเลย นี่ ตอนนี้ทั้งหมดมีกี่สาขาครับ
ตอนนี้ทั่วประเทศมีประมาณ 2,500 สาขานะครับ
2,500 สาขา
ใช่ครับตอนนี้ขายอยู่ประมาณวันละ 6-7 ตันครับ6ถึง
ลูกชิ้น 6-7 ตัน
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นกี่คันรถเนี่ยประมาณกี่คันรถได้ครับ
ครับ ก็เรากระจายไปทั่วประเทศครับเราก็กระจายไปเกือบทุกอำเภอนะครับ
ซึ่งลูกชิ้นที่เราขายก็จะมีประมาณนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตามที่เห็นนี่ด้านล่างนี่เลยถูกไหมครับ
ก็เริ่มจากปลาระเบิดนะครับกุ้งระเบิดนะครับหมึกระเบิดไส้กรอกนะครับไส้กรอกลมควันนะครับตัวใหญ่ตัวนู้นนะครับแล้วก็มีปลาเส้นแล้วก็หอยจ้อปูครับ
ฝั่งนั้นปลาระเบิด หมึกระเบิดไส้กรอก ครับ กลืนน้ำลายก่อนน่ากินมากเลยผมขอชิมได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญครับ
มาครับปกติมันมี3ไซส์ให้ผมเลือกใช่ไหมแบบนี้
ใช่ครับมี S M L ครับ
S M L อันนี้คือไซส์เล็กสุดนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ไซส์เล็กก็ไม่เล็กนะเอาดีๆก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
เต็มถ้วยก็อิ่มครับ
นี่เห็นไหมครับ
ฮะ
ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ถ้วยซึ่งถ้วยขนาดนี้ใส่ไปกี่ลูก3 ลูกล้อเล่น
ครับ ก็เต็มลูกเต็มลูกเต็มถ้วยครับเต็มถ้วยเต็มถ้วยฮะ
เต็ม ถ้วยเต็มถ้วย เต็มถ้วยมาเดี๋ยวให้ผมใส่มาหนึ่ง
ครับนี่ครับ
นี่มาแล้วอันนี้คือทอดร้อนๆเลย
นะครับ ใช่ครับ
แบบนี้เลยครับเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
ลองชิมดูว่าอร่อยระเบิดขนาดไหนครับ
นี่ถ้าต้องเป็นปลาก่อนนะเปิดด้วยปลาอร่อยระเบิดขนาดไหนนี่มือสั่นด้วยนะหิวหิวหิวมือสั่น
ครับ
กรอบนอกข้างในนุ่ม
ครับ
ไม่เหนียว
ครับ
ปกตินะความรู้สึกผมอะเวลาเรากินลูกชิ้นทอดมันจะมีความเหนียวแต่อันนี้ไม่เหนียวเลย
ใช่ครับลูกชิ้นของเราเนี่ย
ครับ
เป็นลูกชิ้นที่ได้รับมาตรฐานต่างๆนะครับเราผลิตจากเนื้อปลาทะเลสดแท้นะครับนอกจากนี้ตัวที่ทำให้ความอร่อยของลูกชิ้นของเราได้รับความนิยมอย่างมากก็คือตัวน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเราเป็นน้ำจิ้มที่สูตรพิเศษไม่เหมือนใครผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับไม่
น้ำจิ้มของพี่ก็ทำเองถูกไหมครับ
ใช่ครับน้ำจิ้มเราไม่ใส่น้ำสักหยดไม่มีส่วนผสมของพวกสารทำให้เหนียวนะครับแต่แซต่างๆไม่มีครับ
ลูกชิ้นดีน้ำจิ้มดีแล้วก็ดูครับตู้แฟรนไชส์สวยมากถ้าอยากจะเริ่มขายตู้แฟรนไชส์ของเราเนี่ยครับ
ท่านมีเงินเพียง 3,000 บาทเนี่ย
3,000 บาท
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับเรามีชุดพิเศษให้ท่านไปทดลองขายได้นะครับ
ซึ่งใน 3,000 บาทนี้ได้อะไรบ้างครับ
3,000 บาทเนี่ยท่านจะได้ป้ายนะครับพร้อมสินค้าแถม
สินค้าหมายถึงตัววัตถุดิบก็คือตัวไส้กรอก
ใช่ครับ
ตัวลูกชิ้น
ตัวลูกชิ้นแถมเนี่ยท่านขายหมดก็คืนทุนแล้วครับ 3,000 บาท 3,000 บาทนี่หมายถึงท่านมีอุปกรณ์อะไรอยู่แล้วนะครับติดต่อเราเข้ามา
3,000 บาทก็เริ่มลงทุนกับแฟรนไชส์ไจแอนท์ลูกชิ้นระเบิดได้แล้ว
ใช่ครับนอกจากนี้เรายังมีชุดแฟรนไชส์อีกหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
อยู่ที่ไหน ที่ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่หน่องพาไปที่ออฟฟิศไปดูอาณาจักรไจแอนท์ลูกชิ้นระเบิดกัน
ได้ครับ ยินดีครับ
ได้ครับไปครับตรงไหนครับพี่เชิญเลยฮะ
ขอบคุณครับ นะครับ
มาครับ นี่คืออาณาจักรไจแอนท์ลูกชิ้นปลาระเบิดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใหญ่มากพี่หน่องตรงนี้หลักๆเขาทำอะไรบ้างครับพี่เห็นมีรถขนส่งเต็มไปหมดเลย
คือ จุดนี้มันจะเป็นจุดกระจายสินค้าไปทั่วประเทศนะครับคือลูกชิ้นเราเนี่ยกลางคืนเนี่ยลูกชิ้นจะมาส่งที่ห้องเย็นของเราเราจะฟรีซเย็น1คืนนะครับหลังจากฟรีซเย็น1คืนเนี่ยเช้ามาเนี่ยเราก็จะมาแพ็คใส่กระสอบอย่างนี้นะครับเพื่อกระจายไปทั่วประเทศ
ครับ ครับ อ๋อด้านในนี่คือลูกชิ้นเหรอฮะ
ใช่ครับที่เราแพ็คใส่กระสอบอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับสมาชิกแฟรนไชส์ของเราคือถ้าเราแพ็คกล่องโฟมเนี่ยมีค่ากล่องโฟมอีกเกือบใบละ100เพราะฉะนั้นต้นทุนเขาสู้ไม่ไหวแน่แต่ฮะสินค้าเราแพ็คอย่างนี้เนี่ยประกันคุณภาพนะครับเพราะมันเย็นอยู่แล้วไปถึงเขาก็ยังเย็นอยู่อันนี้อย่างเช่นตัวนี้ลองอ่านดูเทปว่าไปจังหวัดไหนฮะ
อ๋อ อ๋อ มันเย็นอยู่แล้ว อ๋อหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยพี่หน่อง
อันนี้ก็คือ
อ๋ออันนี้มันเหมือนเป็นคีย์ว่ากระสอบอันนี้ไปที่ไหนใช่ไหมฮะอย่างอันนี้บอกว่าไปตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนี่ฮะเขาก็จะมีโน้ตบอกแบบนี้ไว้แล้วก็ใส่ไปในกระสอบแปลว่ากระสอบนี้ไปที่ขอนแก่น
ครับ ครับ ใช่ ขอนแก่นนะ
แปลว่าทุกใบก็จะมีแบบนี้เหมือนกันหมดเลยถูกไหมอย่างใบนี้ไป
ใช่ครับอันนี้ไปเชียงรายก็มีนะครับก็เราก็จะไปทั่วประเทศคือสินค้าของเราเราจะเน้นว่าคุณสั่งสินค้าวันนี้พรุ่งนี้เช้าจะถึงทุกที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
เชียงราย ครับ สั่งในวันเดียวได้เลย
สั่งวันเดียวได้เลยปัจจุบันเราก็มีส่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
มีที่ไหนบ้างครับ
ลาวพม่าเขมรกัมพูชาพวกนี้นะครับ
เพื่อนบ้านหมดเลยและตรงนี้คืออะไรครับพี่หน่อง
อันนี้จะเป็นโชว์รูมโชว์
ครับ
kiosk รถเข็นต่างๆของเรานะครับครับ
วิ่งงั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่หน่องพาขึ้นไปชมได้ไหมว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ได้อันเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดูไปดู
ได้ครับ ครับผม
ผมต้องเรียกว่าตู้ kiosk ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ที่นี่มีตู้ kiosk แบบไหนบ้างครับพี่
ที่นี่มี kiosk ทุกชุดทุกรูปแบบที่ตอบสนองความต้องการของคุณในการมีธุรกิจเป็นของตนเอง คุณอยากจะขายในตลาดนัด เราก็มีชุดตลาดนัดให้ คุณอยากขายในห้าง
ครับ
เราก็มีชุดห้างให้ คุณอยากขายในปั๊ม เราก็มีซุ้มในปั๊มให้นะครับ เราก็จะมีชุดทุกชุดทุกรูปแบบตอบสนองความต้องการเลย
พี่หน่องลองแนะนำหน่อยถ้าเป็นชุดแบบชุดในห้าง
ชุดในห้างก็จะเป็นชุดประมาณ2ชุดนี้ครับเราเรียกว่าชุดอลังการ2ชุดนี้นะครับ
สองชุดนี้ด้านหลังผม นี่
จะมีเมนูมีป้ายมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบพร้อมขายเลยนะครับ ลูกชิ้นเรามีแถมให้ครบนะครับ
ครับ
ก็คือคุณขายลูกชิ้นหมดก็เกือบคืนทุนมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ถ้าอย่างนี้ราคาสตาร์ทเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 26,900 ครับ
26,900 บาท
ใช่ครับ
แบบนี้แล้วก็อันนี้มาที่ราคา
20,000 ต้นๆฮะ
20,000 ต้น
ครับ ก็นั่งอยู่ที่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ
ๆครับ แต่ได้หม้อทอดเหมือนกัน
ได้หม้อทอดเหมือนกันฮะครับ
ได้หม้อทอดเหมือนกัน แล้วอันนี้อ่ะครับพี่หน่องอันนี้ดูน่ารักเนาะอันนี้ดูเล็กๆดี
ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับเรานะครับเราเรียกชุดตลาดนัดพกพานะครับ
ครับ แปลว่าเขาสามารถพกพาได้เหรอัฮะ
ต วนี้มันจะถอดประกอบได้ทั้งคัน พับเก็บใส่รถเก๋งได้นะครับ พนักงานออฟฟิศใช้กันเยอะฮะแต่สมัยก่อนนะครับ ที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะพับใส่รถเก๋ง เวลาเลิกงานตอนเย็นเนี่ยไปกางขายหาค่าน้ำมันค่านมเลี้ยงลูกได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ราคา
ตา
10,000 ต้นๆครับฮะ
10,000 ต้นเนาะแถมชุดแถมวัตถุดิบลูกชิ้นปรุงลูกชิ้นปลาให้ไปขายได้ด้วย
ครับ ใช่มีลูกชิ้นแถมขายหมดก็คืนทุนมาเกินครึ่งแล้วครับ
ชุดที่นิยมที่สุดคือชุดที่อยู่ในปั๊มเหรอฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ย ลูกชิ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องซุ้มใหญ่ๆขึ้น มาตรฐานตามปั๊มตามจุดตลาดนัดใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นชุดนั้นเนี่ยมันจะกันแดดกันฝน
ครับ
มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ
ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่าที่มาของใจแอนเนี่ยครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในได้ครับไปครับทุกคนครับไปเชิญครับ มาพอเข้ามาในห้องทำงานนะครับของพี่หน่อง
ครับ
ดูเป็นกิจจลักษณะมากเลยดูเป็นทางการมากเลยแตกต่างจากด้านนอกแต่ขออนุญาตถามก่อนครับพี่หน่องคือก่อนที่จะมาทำใจแอนลูกชิ้นระเบิดเนี่ยครับก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนไหมครับ
ครับ คือเดิมทีพี่ทำงานบริษัทนะครับ อยู่บริษัทญี่ปุ่นมา 20 กว่าปี พอช่วงสุดท้ายของการ ทำงานเนี่ยญี่ปุ่นก็กดดันค่อนข้างจะมาก ยิ่งตำแหน่งสูงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นผู้จัดการฝ่ายขายฝ่ายการตลาด เราคิดตอนนั้นก็คือ เอ๊ะ เราต้องหาธุรกิจอะไรมาทำของตัวเองแล้ว ถึงเวลาอิ่มตัวที่จะทำงานบริษัทแล้ว
ครับ
นั้นสิ่งที่เราชอบไปมากที่สุดคือเราชอบไปเดินตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดตลาดเล็กตลาดใหญ่ถนนคนเดินต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ยมันคือในตลาดเนี่ยมีสินค้ามากมาย แต่ยังไม่มีใครคิดเอามาทำการตลาดมาสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง พี่ก็มองแล้วมีสินค้าหลายตัว พี่ก็เลือกมา 3-4 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่นกกระทากล้วยทอดลูกชิ้นต่างๆ
ครับ
ก็เริ่มศึกษาตัดสินใจเริ่มแรกเนี่ย คิดจะทำกล้วยทอดก่อน ก็ไปนั่งเฝ้ากล้วยทอดเจ้าหนึ่งโอ้โหตามตื้อเขาอยู่เป็นเดือนนะครับ เพื่อขอให้เขา ให้สูตรสอนเราทำกล้วยทอดนะครับ
ครับ
จนเขาใจอ่อนเราก็ไปขอเรียนกล้วยทอดจากเขานะครับระหว่างที่ไปเรียนกล้วยทอดเนี่ยหน้าร้านกล้วยทอดเนี่ยมันมีร้านลูกชิ้นอยู่ร้านหนึ่งขายดีมากเราก็ไปเรียนกล้วยทอดด้วยแล้วเราก็ถามร้านลูกชิ้นนั้นทุกวัน นะครับเดินผ่านก็ถามได้ศึกษาลูกชิ้นไปด้วยนะครับ
ครับ
จบวิชากล้วยทอดพี่ก็ได้วิชาลูกชิ้นมาด้วยในตัวพี่ก็อาศัยวิชาการตลาดของพี่เนี่ยเอามานั่งวิเคราะห์คือกล้วยทอดเนี่ยตัววัตถุดิบเองก็จะเน่าเสียง่ายนะครับ
อ๋อด้วยความเป็นผลไม้เนาะกล้วยมันต้องปอกเสร็จมันต้องชุบแป้งทอดอะไรเลยหรือเปล่าใช่ไหม
เป็นผลไม้นะครับ ใช่ใช่นะครับแล้วก็ถ้าเราจะมาคิดว่าเราจะคุมวัตถุดิบที่จะเอามาขายกับแฟรนไชส์หรืออะไรในอนาคตเนี่ยมันก็จะได้แค่แป้งอย่างเดียวตัวกล้วยตัววัตถุดิบต่างๆเขาซื้อจากที่อื่นได้ นะครับ
อืมครับ
เราก็มานั่งวิเคราะห์แล้วเราก็เลือกลูกชิ้นระหว่างนั้นเราก็ แอบโดดงานหรือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ลองมาทอดขายลูกชิ้นเองเลย
ครับโดดงานด้วยนะครับ
ขายอยู่ตลาดท่าอิฐเนี่ยมือไม้เก้ๆกังๆนะครับเราก็ไปยืนทอดทดลองทอดทดลองขายอยู่ระยะหนึ่งนะครับประมาณเดือน2เดือนนะครับ
ครับ
เราก็มองเห็นแล้วว่ามันทำได้เราก็มองว่าทำตลาดได้แน่เราก็เขียนแผนการตลาดขึ้นมาเลยนะครับเขียนแผนการตลาดขึ้นมาเราก็เอาแผนการตลาดนั้นเนี่ยไปตะเวนทั่วมหาชัยไปตะเวนหาโรงงานเพื่อให้ผลิตลูกชิ้นตามที่เราต้องการเนี่ยทั่วมหาชัย ไปอยู่9โรงงานเขาไล่ออกมาหมด
จากจุดอิ่มตัวที่เกิดขึ้นจากการทำงานประจำทำให้พี่หน่องหาช่องทางใหม่ๆที่จะสามารถสร้างเม็ดเงินได้ทำให้เกิดเป็นโปรเจกต์การทำลูกชิ้นขายขึ้นมาครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีโรงงานที่ไหนรับผลิตให้กับไจแอ้นลูกชิ้นระเบิดเลยเป็นเพราะอะไรนั้นไปติดตามกันในช่วงหน้าครับ
เขียนแผนการตลาดขึ้นมาเราก็เอาแผนการตลาดนั้นเนี่ย ไปตะเวนทั่วมหาชัยไปตะเวนหาโรงงานเพื่อให้ผลิตลูกชิ้นตามที่เราต้องการเนี่ยไปอยู่9โรงงาน เขาไล่ออกมาหมด เขาไล่ออกมาหมดเนื่องจากว่าเรามีสาขาเดียวไม่มีวอลลุ่มไม่มียอดขายอะไรขายคุณขายเล็กๆน้อยๆคุณจะไปสั่งให้เขาทำ
ทำไมอะพี่ทำไมครับ เขาก็ไม่ผลิตให้
ลูกชิ้นอย่างงู้นอย่างนี้ไปโม้คุยอะไรเขาให้เขาฟังเขาก็ไม่มีใครอยากผลิตให้
อ๋อ ครับ
จนมาโรงงานที่9เนี่ยเราก็ไปเจอคุยกับแม่เขาเนี่ยแม่เขาก็ไล่เรามาแล้วว่าไม่ผลิตให้ลือหรอกมันยุ่งยาก หรือโม้อย่างนี้ว่าคิดว่ามันทำไม่ได้เดินออกมาคอตกมาแล้วเกือบ จะไม่ล้มเลิกไม่อยากจะทำแล้วเดินออกมาปุ๊บเจอลูกชายเขาลงจากรถมาพอดีเขาถามพี่มาทำอะไรครับ
ล้มเลิกไปแล้ว
พี่ก็บอกว่าพี่มาเสนอว่าพี่จะทำตลาดลูกชิ้นใหม่จะพลิกตลาดลูกชิ้นใหม่อยากได้ลูกชิ้นที่ อ้วนใหญ่กรอบนอกนุ่มในไม่เหนียวไม่เหี่ยวไม่คาวอยากให้เขาผลิตสเปคอย่างนี้ให้
ไม่
เขาก็มีความเห็นว่าพี่ทำได้แน่เขาบอก
ครับ
ผมเชื่อว่าพี่ต้องทำได้ผมเชื่อในแผนการตลาดของพี่แม่ผมจะว่ายังไงเนี่ยผมไม่สนใจแล้วผมจะลองผลิตให้พี่ดูตั้งแต่วันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของลูกชิ้นปลาระเบิด จนมาถึงวันนี้เลยครับโรงงาน ลงนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ผลิตให้เราแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
รายเดียวเลย
ไม่ผลิตให้ใครอื่นเลยเพราะว่าผลิตให้
คือแค่เจ้าเดียวก็เยอะแล้ว
แจ๊นอย่างเดียวก็ผลิตไม่ทันแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มใช้วิชาการตลาดที่มีอยู่
ครับ
นะครับพอเราได้โรงงานผลิตแล้วเนี่ยเราก็มองต่อไปว่าถ้าเรามีแค่สาขาเดียวเนี่ยเราก็ไม่มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวแน่มันเพียงแค่สาขาเล็กๆเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มคิดเรื่องแฟรนไชส์เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็เอาประสบการณ์จากที่เราเคยทำบริษัทน้ำอัดลมมาก่อนที่จะมาอยู่บริษัทญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนั้นเขามีแจกรถเข็น เขามีแจกรถเข็นให้กับคนทั่วไปนะครับให้แม่ค้าต่างๆเนี่ย ผมก็เริ่มทำ ตัดสินใจ early ทันทีเอาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยเงินก้อนที่ ออกจาก บริษัทมาเนี่ยเอาเงินที่ early ออกมาเนี่ย
ครับ
มาผลิตรถเข็น30คันขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนั้นลงไปเราก็ทำการตลาดแบบลงไปในพวกนิตยสารทำมาหากินต่างๆใครอยากมีแฟรนไชส์ใครอยากได้ร้านลูกชิ้นไปขายเนี่ยเรามีแจกรถเข็นให้เขาเขียนจดหมายมาหาเราคนเขียนจดหมายเข้ามามันก็จะมีจดหมายดราม่าชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มองตรงนั้นเป็นหลักสิ่งที่เรามองคือเรามองทำเลใครมีทำเลดีเนี่ยเราแจกรถเข็นแฟรนไชส์ให้1คันเลยทันที 3-4 เดือนเราก็มีแฟรนไชส์30 สาขาขึ้นมาทันทีแล้ว
ตอนนั้นคือแจกฟรีเหรอครับ
แจกฟรี
อ๋อคือถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าทำเลตรงนั้นที่เขาจะเอาไปขายเนี่ยเป็นทำเลดีเราให้รถกับเขาไปเลย
ครับ ครับ เราแจกรถเข็นเลยทันที
ฟรีเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มี30 สาขาทันทีนะครับ
ครับครับ
30 สาขากระจายอยู่กรุงเทพและปริมณฑลเบื้องแรกเราเอาใกล้ๆก่อนนะครับหลังจาก30
ครับ
สาขาที่ลงไปเนี่ยที่ป้ายเราก็เขียนว่าใครสนใจแฟรนไชส์โทรเข้ามาแป๊บเดียวนะครับก็มีคนติดต่อเข้ามาเป็นร้อยคนเลยนะครับเป็นร้อยสาขาเพียงไม่กี่เดือนเราก็มีแฟรนไชส์เป็นร้อยสาขาทันที
ครับ อืม ในกรุงเทพและปริมณฑล
นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นภายใน1ปีเราก็มีแฟรนไชส์เกือบ1,000 สาขาแล้วฮะแล้วก็จริงๆแล้ว เริ่มต้นเนี่ยเราโรงงานต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มีมาตรฐานอะไรมากมาย
ครับ
เราพอเราทำแฟรนไชส์แล้วสิ่งที่เราเน้นคือเราต้องสร้างมาตรฐาน นะครับเราก็เน้นให้โรงงานต่างๆเนี่ยต้องไปทำมาตรฐานของตัวเอง
ครับ
นะครับเขาจะต้องมี ผ่านอย.เบื้องต้นพื้นฐานเลยต้องผ่านอย.
ครับ
ต่อมาก็ต้องผ่าน HACCP นะครับ แล้วก็จะต้องมี GMP แล้วก็จะต้องมีฮาลาล
ครับ
อิสลามทานได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น
เครื่องหมายการค้า
โรงงานต่างๆที่จะมาให้เราขายสินค้าเนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานต่างๆนี้ทั้งหมด ปัจจุบันเรามีไส้กรอกในหมวดของไส้กรอกเนี่ยทางบริษัทเบทาโกเป็นผู้ผลิตให้ ซึ่งเขาเป็นโรงงานมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ชิงรางวัลต่างๆ รางวัลที่เขามีมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของทางกระทรวงพาณิชย์ ของทางออมสินหรือของรางวัลต่างๆ ที่เขามีแข่งขันเนี่ยเราไปชิงรางวัลได้มาหมดนะครับรางวัลที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลแฟรนไชส์ยอดเยี่ยมขนาดย่อมอันดับหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เหมือนด้านหลัง
อันนี้กระทรวงพาณิชย์จัดเป็นครั้งแรกเนี่ยเราได้อันดับหนึ่งเลยนะครับ
อันไหนเอ่ยผม
ตัวนี้ฮะต
ข้างบน
ัวสีน้ำเงินนี่นะครับ
ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนี่คือเหมือนจะกวาดรางวัลในทุกๆปีเลยฮะอัปเดตตลอดเวลา
ใช่ครับฮะเราจะต้องคืออันนี้ก็คือเป็นหลักเลยในการสร้างมาตรฐานให้แฟรนไชส์เพื่อให้แฟรนไชส์อยู่ยั่งยืนนะครับ เรายังได้ contract จากปั๊มปตทนะครับ
ครับ
จากปตท OR นะครับ ก็คือปั๊มปตททั่วประเทศเปิดที่ไหนเนี่ยทางปตทเขาจะส่งมาให้ทางเรา เพื่อให้ไจแอนท์พิจารณาว่าจะลงไปเลือกลงไปตามปั๊มต่างๆของปั๊มปตทได้ทั่วประเทศนะครับ คือก่อนอื่นเราต้องสร้างแบรนด์ให้มี 3 อย่างนะครับ
ครับ
ก็คือดีเด่นดังก่อน
ดีเด่นดัง
ฮะคุณมี product ที่ดีนะครับ คุณเด่นคือคุณมีแบรนด์ที่ดี
ครับ
แล้วก็คุณสร้างชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี 3 อย่างนี้ดีเด่นดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มปตทหรือว่าปั๊มอื่นๆ
ครับ
นะครับ ห้างสินค้าต่างๆนะครับ ก็จะติดต่อคุณเข้ามาเอง คือยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคของออนไลน์สื่อออนไลน์เป็นหลัก
ครับ
คือเราต้องทำทุกรูปแบบของสื่อออนไลน์นะครับ
ครับ
เริ่มต้นคือต้องมีเว็บไซต์ที่ดีก่อน นะครับ เว็บไซต์ที่สื่อให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมีไม่ว่าจะเป็น Facebook
ครับ
TikTok YouTube Google Ads สื่อทุกตัวเนี่ยเราต้องทำให้ Active แล้วก็น่าสนใจตลอดเวลา ซึ่งเรามีทีมงานทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ที่ทำออนไลน์โดยเฉพาะเลยเพราะตอนนี้มันเป็นยุคของออนไลน์จริงๆเนาะ
นะครับ ทำออนไลน์โดยเฉพาะเลย ฮะ ใช่ครับ
ทุกอย่างการกงอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบเวลาเราจะซื้อสินค้าอะไรหรือ
อ่า
เราจะกินอะไรสักอย่างเนี่ยบางทีผมเห็นใน TikTok เนี่ยเขาชวนแบบอุ้ยเขากินอร่อยเขาดูน่ากินเราก็สั่งซื้อจากในนั้นนะ
ครับ ใช่ ปัจจุบันเรามีจ้างยูทูบเบอร์ชื่อดังอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยมารีวิวของเราเป็นประจำนะครับ
ยูทูบเบอร์ ก็คือสรุปเป็นการเป็นกลยุทธ์การตลาดของเรา ในช่วงของยุคที่เป็นออนไลน์เต็มตัว
ใช่ครับ
มาจนถึงทุกวันนี้14ปี15ปีเนาะ
15 ปีครับ
อะไรคือความสำเร็จในทุกๆวันนี้ครับพี่
ของแฟรนไชส์เนี่ยคือเราไม่ได้ ตั้งใจมาขายแฟรนไชส์นะครับ
ครับ
คือเราตั้งใจมาสร้างอาชีพให้คนไทยนะครับให้เขาซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยเราไม่เพียงแต่ว่าขายแฟรนไชส์ไปแล้วจบ เราต้องไปสอนให้เขาทำสอนให้เขาขายสอนให้เขาคิดทอดสอน ตลาดออนไลน์ต่างๆไปทำ TikTok ให้เขาสอนให้เขาทำ TikTok สอนให้เขาทำโหมด Delivery ต่างๆนะครับเราต้องสอนให้เขาเพื่อให้เขามีอาชีพที่มั่นคงเลี้ยงดูครอบครัวของเขาต่อไปให้ได้ด้วย
เหมือนเป็นการฝึกการทำอาชีพของคุณไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่หน่องฝากนะครับว่าสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้สนใจแฟรนไชส์ใจแอนติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ 085-253-5588 หรือดูตามเพจ
มี Facebook
Facebook เว็บไซต์TikTok
มี LINE แอดมีอะไรหมดเลย
มีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวขึ้นเพิ่มให้
ครับผม
ได้ครับตามนั้นเลยใครสนใจนะครับแฟรนไชส์นะครับรวมถึงแบรนด์ใจแอนลูกชิ้นระเบิดติดต่อเข้ามาได้
ใช่ครับ ฝากนิดนึงก็คือ
ครับ
คนที่จะซื้อแฟรนไชส์คือมันมีแบรนด์ต่างๆมากมายนะครับอยากให้ดูแบรนด์ที่เป็นมาตรฐานนะครับที่เขาสร้างมาตรฐานสร้างแบรนด์อย่างจริงจังนะครับ
แบบนี้นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยครับขอบคุณครับพี่สำหรับเทคนิคหรือว่าความรู้ต่างๆในการทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์แบบนี้ด้วยแล้วก็รวมถึงได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของใจแอนลูกชิ้นระเบิดขอบคุณพี่หน่องมากครับผม
ครับ ครับ
สำหรับใครนะครับที่ชอบความรู้ดีๆนะครับรวมถึงไอเดียในการทำธุรกิจแบบนี้นะครับติดตามให้ดีนะครับกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันครับทุกวันเสาร์ 6:30 ถึง 7 โมงนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีกด 32 วันนี้เทปแล้วก็พี่หน่องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจากธนาคารออมสินที่ช่วยพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการนำกระบวนการสมัยใหม่มาช่วยยกระดับและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้มีรูปแบบที่ทันสมัยเพื่อช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนต่อไปครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนพการันดูนจังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ร่วมกับธนาคารออมสินช่วยกันพัฒนาหัตถกรรมพื้นบ้านผ้าทอจักสานจากชุมชนซึ่งได้รางวัลชนะเลิศ Best of the Best ประเภทสวยดีในโครงการออมสินยุพัฒน์รักถิ่นครับ
สวัสดีครับผมนายไกรวุฒิยาวิรัมกำนันตำบลลำดวนประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพการันโดครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก่อตั้งขึ้นได้ยังไงแล้วก็จุดเริ่มต้นเป็นมายังไงครับ
จุดเด่นของหมู่บ้านกระเจ้าของเราเลยนะครับในเรื่องของการทำจักสานทำเปลไม้ไผ่ทำเครื่องไม้เครื่องมือจับสัตว์แล้วก็เราก็มารวมกลุ่มกัน
ครับ ครับ
นะครับโดยใช้ชื่อคำว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนพการันโดครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆตอนนี้ครับท่านกำนันของเรามีอะไรบ้างครับ
ครับอันดับแรกก็จะเป็นงานจักสาน
ครับ
นะครับงานจากทำเปลไม้ไผ่งานทำกระเป๋ารวมไปถึงในเรื่องของการงานผ้าทอผ้าไหม นะครับในลายเอกลักษณ์ต่างๆ ลายประจำตำบลลำดวน
น้องๆนักศึกษาครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ย เข้ามาช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ
ทางราชภัฏก็เข้ามาฟื้นฟูให้มันมีการออกแบบให้มีการทำที่ดีมากขึ้นละเอียดมากขึ้น อย่างที่สองในเรื่องของการสืบสานสืบทอด ในเรื่องของการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
นะครับให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชน ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่มีโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นที่ได้ลงมาในพื้นที่เพื่อมาสร้างฟื้นฟูนะครับภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ครับ
แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคนในท้องถิ่น สร้างรายได้
ครับ
นะครับให้กับคนในชุมชน
ถ้าเผื่อมีคนสนใจครับท่านกำนันช่องทางการติดต่อครับ
ครับ
ฝากหน่อย
ชื่อเพจนะครับลำดวนพการนูลนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 093 320 1842
สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมจะได้พบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจะเป็นที่ไหนรอติดตามชมกันให้ได้นะครับขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนวันนี้ผมและท่านกำนันนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่และ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ผลิตภัณฑ์อาหารซีพี